วันนี้ได้มีโอกาสมารู้จักคุณยายไทชาวบ้านศิลา คุณยายไทอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วค่ะ แต่ยังแข็งแรงมากๆ เข็นผักมาขายที่เทศบาลเมืองศิลาเป็นประจำ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศิลาและผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ มักจะแวะอุดหนุนผักคุณยาย คุณยายไทพูดเก่ง น่ารัก ใจดีมากๆด้วยค่ะ แถมผักให้ลูกค้าแบบไม่กลัวขาดทุนเลย กุ้งได้มีโอกาสพูดคุยและอุดหนุนผักคุณยาย รับรู้ได้ถึงความอารมณ์ดี และหัวใจไม่ยอมแพ้ มาฟังเรื่องราวของคุณยายไท หัวใจไม่ยอมแพ้กันค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็จะเป็นลูกค้าประจำ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าเวลาแกเข็นมา
อ๋อคุณยายเป็นชาวศิลาอยู่บ้านตรงเนี้ยเหรอ
อ่า แกอยู่
อยู่บ้านฉันมีกงมะขามคุณน่ะ
อ๋อ
ยากงมะขาม
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสองปี
แปดสิบสองปลูกเอง
โอ้
ปลูกเองทำเองอะไรก็ทำเอง
พริกเพิกอะไรนี่แม่ปลูกเองเลยเหรอ
พริกนี่ฉันให้ร้านอันให้คนเมืองเลยเอามาให้เขาเขาขนบ้าน
อ๋อ อันไหนที่คุณยายปลูกเองอันนี้
นี่ไม่มียามีไอ้แล้วนี่หอมนี่
เออ หอมโอ้หอมก็สวยเออ
หอมนี่ก็ปลูกเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผักชีมันวาย
แล้วก็แล้วก็อันนี้มะเขือยาวคุณยายก็ปลูกเอง
เขือยาว
หลาน
อ๋อหลาน
หลานนั่น
จ้ะ
มีพริกอันนี้ใช่ไหมที่ยายปลูกใช่
ลูกลูกสะใภ้
นี่ใช่ไหมพริกอันนี้ใช่ไหมพริก
ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เขียว
พริกเขียวไม่ใช่พริกอะไรวะ
จ้ะ
แล้วคุณยายใจดีมากนะคะ ซื้อเนี่ยอันนี้คุณยายแถมนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ใช่นี่ก็แถม
คุณยายแถมให้คุณยายใจดีมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะนี่
คือแบบนั่น คือเป็นคนสวยใจดีอายุยืน
<laughs>
แปดสิบสองปี
อ้าวขายของเนาะอันไป อันขายแพงไรใครก็จะซื้อเนาะ
โอ้น่ะ
ใครรู้จัก
คุณยายไท
แกขยัน
จะคุณยาย
ยายไทย
คุณยายไทจะขายอยู่ที่เทศบาล ศิลาเป็นประจำ
ใช่ค่ะเทศบาลเมืองศิลาใช่
เจ้าหน้าที่ที่นี่จะรู้จักดี
จ้ะแกมาบ่อย
ค่ะ
รู้
อ่าคุณยายเป็นที่โด่งดัง
แต่ก่อนฉันเผาถ่านที่นี่ฉันก็เลยไม่ก็เหลืออยู่แต่ว่าว่าที่เผาพอได้หุง
เออ
เองใช้พื้นก็สูไม่ไหวเนาะฟันไม่ไหว
เออ
แปดสิบสองเขานี่แหละ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วดูดิก็เข็นมาคนเดียว เกิบเกิบก็ไม่ใส่ในเงินเก็บดีๆคุณยายนี่มันจะหล่นนี่นี่เงินในกระเป๋านี่เก็บดีๆค่ะคุณเดี๋ยวมันจะหล่นนะคะ
จ้า
<laughs> อย่าว่าหนูเดี๋ยวหนูอายุสั้น
อายุเท่าไรเลย
หนูห้าสิบเอ็ดค่ะคุณยาย
เออยังเด็กหน่อยอยู่
<laughs> หนูหนูรู้สึกหนูเด็กน้อยได้คุยกับคุณยายบอบอบอหนูไม่เอาแล้วเยอะแล้วพอแล้วพอแล้วคุณยายไว้ขายคนอื่น
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวทิ้งเดียว
ยได้เยอะแล้วนี่ค่ะ
ไอ้ละเอาไปแกง
ถ้า
อ๋อไม่เอาเนี่ยก็มีลูกค้า
ถ้าใครมาที่แถวเทศบาลที่แล้วแล้วคุณยายขายที่นี่ที่เดียวเหรอมีที่อื่นไหม
มาเรื่อยๆมายุดมาเรื่อยมายุดห้าหก
อ๋อ
เข็นมาเรื่อยๆ
ทียังมาถึง
เข็นมาจากบ้านแก
อ๋อ จากบ้านมา
นั่นแหละบ้านนั้นอันนู้นเคยไปเห็นเลย
เออ
แกก็จะเข็นเลาะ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 
น้องกวางนี่เป็นลูกค้าลูกค้าประจำ
<laughs>
เราซื้ออุดหนุนกัน
ผักกาดไอ้ผักอันนี้มันวายเลยไม่มีหรอกที่
จ้า
ไม่แค่นี้เอง
ถ้าเราแปดสิบสองเราจะแข็งแรง
ต้นขี้เล็กหลังฉันหักอยู่โรงพยาบาลสามเดือน
โอ้ โอ้
ไปขึ้นขี้เล็กขาย
ไปปีนเอง
ไปเหยียบกิ่งตายลงเพะพระลงมาเลยโอ้
โอ้ยคุณยายก็อย่าบูหลายเนาะ
อันพักอยู่คนเดียว
เออ อ๋อ
หมามันเห่าตอนนี้ลูกฉันก็เป็นผู้ชายคนทีนี้ลูกผู้ชายสามคน
ค่ะ
ตายลูกเขยก็มาผูกคอตาย
โอ้
ทีนี้ลูกชายสองชายก็ตายโอ้ยฉันที่ได้ลูกฉันมีทุกคนงามๆจ้ะขาว
อ๋อ อันนี้ค่ะคุณยายแข็งแรงซื้อได้นะคะผักคุณยายปลูกเองค่ะ
ครับ
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณยายแล้ว
เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณยายด้วย
เอาดาดอกก็กล้าให้เนาะ
ขายด้วยแจกด้วยคุณยายใจดี
ยอดฟักแมวเหรอครับยาย
ยอดฟักทอง
ฮะ
ยอดฟักทอง
แหมเพราะว่ายอด
ยอด
มัน
ฟักทอง
ฟักทอง
มันมันมัน
ไม่รู้ว่ามันแมวไหม
มันจะนิ่มเหมือนแมวไหม
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ไม่น่าจะเหมือน
เอายังก็ไปผัดไม่ได้สิครับ
พัดได้หมด
ผัดได้ผัด ผัดน้ำมันหอยอ่ะ
อ่ะอันนี้พัด
ได้
ได้ไหม
ใส่ใส่ไข่เด้อนี่ยอดผักทองนี่พัดใส่
โอ้
โอ้
ไข่เด้อ
มันหนามจริง
เอาเหรอมีน้ำด้วยเหรอ
ไหนอ่ะ
ๆนี่มันหนามจริงๆนะนี่
แต่ส่วนใหญ่เห็นเขาไปลวกไหม
หนูพัดใส่
จ๋า
นั่นแหละ
ไข่เด้อ
อืมอืม
แม่นบอแซ่บแม่นบอ
อ๋อผัดใส่ไข่
อ๋อผัดใส่ไข
อันนี้พัดใส่
คั่วคั่ว
่
ไข่
คั่วไข่
อันนี้
คั่วไข่คั่ว
เอามาเต็มที่
มะเขือ
ไข่
แหละเด้อ
มะเขือยาวก็มีค่ะ
เอาอันนี้เอาช่วยช่วยยายก่อน
เหลือ
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ ขายพอได้ซื้อเขากิน
เสียงน้อยเสียงหน่อยเสียงหน่อย
อ่ะหน่อไม้ส้มเนี่ย
โอ้ฉันก็ถูกใช่เขาคุณ
เอาเลยค่ะ
ยายครับยายสวัสดีครับ
ไม่ได้
คุณยาย
ไม่เอาผิดเนาะ
คุณยาย
ขายดีๆค่ะ
ขายพอขายได้ตลอดทาง
อันนี้ของกวางนี่นี่ไม่ใช่ของอากุ้งเด้อ
นักกุ้งได้ยังนักกุ้งได้พริกยัง
ได้แล้วพริกแล้วของของอากุ้งไก่นะแล้วนี่อันนี้ของกวางนะเนี่ยอากุ้งมาถือ
อ๋อ นี่นี่นี่
มาถือถ่ายคลิปเฉยๆแต่ให้คุณไก่ทำ
โอ้คุณไก่
อากุ้งชอบกินอยู่ผักวาซาบิ
เนี่ยนี่ค่ะ
ค่ะ
ผักกาดหิน
อันนี้ยังไม่ได้พริกเขียวไม่ใช่เหรอเอาเอาไปกินได้ถุงเอา
อากาศดี พริกเขียวได้แล้วอยู่ในนี้ได้แล้ว
แล้วแกจะแจกกดรถก่อน
เอา
คุณยายนี่แจกอย่างเดียวเลยนี่ไง้
เฮ ยฉันไม่ได้ดอกฉันบอก
นี่ได้แล้ว
ฉันไม่ได้ฉันนี่ฉันขายเมื่อเดียวหนึ่งพักบาทจ้ะ
ก็ดูค่ะ
ใช่ที่ได้คุณยายเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเอากระเทียมมา
นะคะ
เออ
ขายฉันจะเอามา
โอเคเลยค่ะเดี๋ยวจะฝากน้องกวางน้องกวางซื้อ
อย่ามีแต่หัวยัง
ใช่ไหมโอ้
อะไรนะ
สั่งมาไกล
ลูกชายปลูกทำแปดสิบไร่
โอ้แรงเลยนั่นน่ะแรงกระเทียมเลยนะ
แต่ว่าลูกสะใภ้เขาที่เอาสำเร็จใหญ่มาให้
มาพี่นิว
แล้ว
ลูกค้าทยอยลงมาแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้ยาย
ไม่ค่อยได้
ซื้อผักคุณยาย
คุณยาย
ทั้งซื้อทั้งสัมภาษณ์
ช่วยโปรโมท
อันเนี้ยบ้านพี่ก็มี อันเนี้ยบ้านพี่ก็ปลูกแล้ว
ยอดฟักทองเออนี่ก็อุดหนุนคุณยาย
โอ้โห เอาเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนได้ไหม
อุดหนุนยายจะทั้งแถมทั้งลดทั้ง
อันนั้นบ้านพี่ก็มีแล้ว
อ๋อ
เอาพี่อันนี้อันนี้ยังไม่มีชัวร์
เออ
ต้นสายยายยังไม่มีชัวร์
มี มีหมดเลย
ไม่เสียเป็นว่าของปลูกเอง มันมีปุ๋ยแล้วทานเนาะ
ค่ะ
ฉันปลูก เต็มไปนู่นจนมัน
แข็งแรง
ว่างอยู่ฉันก็ทำคนเดียวบางทีก็สองทุ่มก็ยังหลับ
โอ้
คืน
อืมถึงแข็งแรงไงเพราะว่าได้ออกกำลังกายเนาะ
ใช่จ้ะ
ได้ออกกำลังกายได้ทำ
ทำสวนฉันแข็งแรงฉันชอบทำแล้วก็ไปเก็บขี้เหล็กฉันก็ชอบเก็บ
เพราะคุณยายเคยตก ตกต้นขี้เหล็ก
ยายฉันไม่เคยเป็นเจ็บเป็นไข้เขาเป็นลูกอะไรกันก็เร็วแต่ฉันเข้าแต่ป่า
อืม อืม
ทำสวนเข้าป่าเก็บผักขี้เหล็ก
อืม
ก็สองถุ่มสามถุ่มฉันก็หิวข้าว
โอ้แข็งแรง
ยายฉันช่วยยายหนู
เออ
ลูกเคยก็มาตาย
อืม
ลูกเคยฝรั่งถ้ามันไม่ตายฉันไม่ได้มาขายหรอกอายเขา
พูดเก่ง
พูดเก่งพูดเก่ง เก่งขายดีๆค่ะคุณย
ค่ะค่ะ
ดีๆค่ะคุณ
าย
ค่ะโชคโชค
ยาย
โอเคขอบคุณค่ะ
โชคมา จ้ะ โอ้ยลืมถุงมา
ไม่เป็นไร
แล้วก็
อยู่นานกว่านี้ได้แกแถมหมดนี่เลย
ว่างั้นแหละแกจะยกให้ทั้งรถเข็น
พักทองก็เจ็บขายหมดแล้ว
กวางก็กลับบ้านเลยนะเดี๋ยวหนูต้องไปขึ้นไป
ลูกจำนี่ได้หนู
เดี๋ยวต้องไปเก็บของ
เก็บของ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก